พ่นองเนาะเามาเห็นทางระตูคนเน่ยไใช่ไหเห็นยางตกแตกตกแสบายดีพ่เท้าสบายดีพ่อเท้าไปชนะไปใชไปบานนาดูจะมาจะใช้นะ่ะยางมาบ่โอจะที่ไปยางคุณนะ่ะ ไปลินฮะไปลินก็ไปเวียก๋อบผมีรถบ่คือย,ยางไปบมมีรถไปบ่ไก่บ่ห้าสิไปทรงไก่เติบบ่ยังไก่เติบเราบ้านยังก่อบ้านบราทันเลยดูบ้านยังก่าาอกที่วัดเจ้าสิไปค่ะวัดดดดววัันวดนดูนะบ้านนาดู Oh, cái một cái bên đấy làm à, đi oh. ừ, bao chúng ta sẽ đi xong, bay bao, bay bao uh, oh. hồ tụ bay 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 đi, khứa, okay, đang đang đút phụ ah, bay đi, nong đi, ok, đi phi nong, chào phi nong, đi ăn, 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 bay ăn, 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 เพื่นอนบอกนี่ดเด้อว่าเราเด้อโดยโดยได้ได้ไดยุกไกลพีน่น้องอ่ะน้าพี่น้องตอนนี้เขาก็ออกมานั่งน้ำพอตู้แล้วเนาะพอตัวจะใช้แป้าให้เกาะบ่แป้าพี่น้องบอเออไกลพ่จากนีไปพุ่นนะเออฮออดบ่สองลักสามลักหลักเดียวอ๋อลักเดียวน้ะพี่น้อง เป็นมือกล้องเห็นว่าเตี้ยมพี่น้องเลยเห็นเราย่างมาป้อคนขางสิไกลเนะาะจะย่างมาจะพ่นป้อหัวตุไกลพอสมควรนเนาะจะไปเนาะไปหาพี่น้องบ่อบ้านเดนะจะไปฮะไปเล่นนะเครื่องย่างเฉดจ็อเก็บไหมเฮงเฉดเอาไปดังไฟบ่อโอพี่น้องเนาะแข่งขาเราพี่น้องเนาะขอนุญาตให้เบิร์นเหมือนกันเนาะ เจ้าเจ้าไปอยู่วัดบ่อหรือว่าอย่างไรอยู่วัดโอ้โดยโดยโดยสี่บอกเดอ้อมานนะเดอ้อสมภาสี่จอดรถให้เนาะพี่น้องเป็นมือกล้องตอนนี้อยู่แขวงสละวันเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะกำลังพากันเดินทางกรับคดีเห็นประตู่นเนาะ,ะอย่างทางทงทางก็เลยพากันจอดแลวกราทแเรา เ,เล่าเมื่อยนะพี่น้องเนาะอ่าอยางมาแบบเหมืๆอย่างนี้บุก็เลยอ่าถามเพิ่นเนาะเราเก็บตรงนหนพี่น้องเนาะเก็บอ่าเป็นพวกนะยางที่หลอกที่หลดเนาะนี่สายพาสเก่าใกล้แล้วบ่ใกล้ชิฮอดแลนะ้วบ่บ้านนาะยังบ่แม่มองได้ ้านมานนาดูเก่าบ่แววัดบ่ใกล้หอดวบ่นี่นะมองวัดบ่ดจะชิลงนะหอดวบ่วัดอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องบ้ว่ววัดนีรบ่เนาะอ่า นดี๋วัดอยู่หันเนาะวัดพี่น้องผมรู้ว่าจะเป็นวัดนี่บ่เนาะเมนบ่อวัดนี่บ่โตฮอตระบ่ทางทางหน้าบ่ฮะซื้อน้ำเห็นเล่าก่อนบ่ซื้อซื้อน้ำเห็นเล่าก่อนก็ได้เดี๋ยวกินอยู่บ่หน้าไปลงอยู่วัดเนาะวัดอยู่นี่บ่อ๋อกินอยู่บ่หน้ากินบ่หน้าเอาน้ายังน้าเปล่า nam mà nó là... kín này bớt này này nó ừ. kín hả? này bớt bò? kín này bớt bò em loi cái kín này bò? áo à, bò em loi hả áo à. <laughs> à, lót nó để lau áo nôm mà nhăn cái này nó vào tiệc nôm cả mi gì vậy vào tiệc một xíu em phải lau nó cái nào hả nhang bò โอ้เห oh, he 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 oh, ็นแล้วยางในหิ้มทางเฮือยห่อยเฮือยิง้งอยู่กับบาเราเห็นไหมเนาะโอ้เห็บ่อเตี้ยมบนซื้อนะซื้อน้ำเที่ยวยังก็เที่ยวไปเที่ยวมาคนอยู่ในวัดบ่เราอยู่ในวัดโอ้อ๋อ อ่ใส่ถุงไงเฮ้ยโอเคกันนี่เป็นสื่อแนวละลายมาพี่น้องเลยสื่อนมไวต์ตอมินอเห็นแล้วแล้วก็อิมลอยแล้วก็โอ้ยซีเนาะโอ้ยซีอ่าอ้าอเท่าเอากินไชได้มีเฮงเด้อเปิดกินรอดพอเท่าเจ้กระถือนยังเงินด้วยเอาเศษเนี่เป็นแซ่บุงแซ่บพานแล้วก็โอ้โคนนี้อพี่น้องไอ้ตีนแล้วเราเป็นยังไง ลกงเซเป็นอันนั้นเป็นโรคอันนั้นจะเก็บเงินบอกเราอย่างไรครับผมะไปเดี๋ยวไปส่งเราอยู่ในวัดนี่แหละในวัดน้องเนาะโดยโดยไปเนาเปิดกินเอ็มลอยนะพี่น้องเราเลือกกินเอ็มลอยเนาะเนาะเนาะแซ่บบะโตแซ่บบออ่าคือสีหิวแห้งพอกินเนาะค่าค่าคักค่าค่ะ นี่บอบอลจะอยู่นะเป็นบออ่าพี่น้องปูวัดปพี่น้องอยู่ในไหนผมเนาะอ๋อเจ้าย่างไปขโม่บอบอร์โตโดยเราพี่น้องเนาะเสียงโบดังก็ต้องขอโทษเข้าไปเนาะอ๋อเจ้าพี่น้อง

มักบัวพี่น้องเลยบ้าขายบ้าในละขายบ้ามักบัวฮะอ๋อเก็บมาขายอ้ประตูเราอยู่ในวัดอันนี้เนาะอ๋อพี่น้องเลยวัดเดียวกันนี่เนาะ จอดรถก่อนนะพี่น้องอ้าวโอเคฮอดเลยพี่น้องเลยโอเคฮอดแล้วพ่อเ,อเอเท,ออท้าไปพ่อเท้าจะเปิดเอาลงได้บอลงได้บอลงบ่ได้เปิดมาดิครับสิเปิดมาลงมาเลยเนาาะ่บบมออึ๊อออโเเคจ้ามาจะใ,ใช่นะพ่อเท้าะมาแต่ใช่นะ าานาเวียนนาวียเจ้ามานอนอยู่นี่บ่อืมเจ้าบัาน,นี้เจ้าสิไปไปพุ่นอยู่บ่บัาน,นี้เจ้านอนอยู่นี่เลยบ่จะไปยังนาเวียนอนะ่ะพยูคน่าเพื่อนชานิจะอยู่ใช้ถือคือเมืองจังหวัดผมมีเพื่อนบ่ผมมีเพื่อนโอ้เจ้าซื้อยังน่ะพอเ่าซื้อกหรืออันอันคอไม่แน่นซื้อกี่บ่โอ้เจ้าซื้อกิบ่ โอ้อายุจักปีเลยแปดชิปีแปดชิปีแต่ลูกเต้าบ่มีบ่อสาคือมาอยู่วัดนี่ลูกลูกน่ะมีอยู่ลูกคือบ่เอาไปอยู่น้ำซะอยู่น้ำวัดน้ำเมื่อก่นพันได้ลูกเยไปโอ้เพิ่นกับโบมีบ่ลูกกะนี่วัดจังไหนคือได้เจ้าไม่ได้มาอยู่วัดลูกเจ้าเพิ่นกับโบมีบ่คือว่าบอกพ่อไปอยู่น้ำบ่ได้มา โอ้พี่น้องเลยเอ่อแล้วก็อ่อจะมีลูกจะค้นขออนุญาตเด้อเลี้ยคนอืมมาอยู่ตเหิงล้วบวัดนี่ดวยเติงโอ้โดยโดยโนรัส,สก,การเด้ออางยาี้พอดีเห็นอันน่ะทั้ง,งอันน่ะอันพ่อเพิ่นอยู่หิมทางยางมาตะปูนกันเลย<ห>ขะขะน้อยอาสามาส่าสงเพิ่น เยถามเพิ่นอยู่ในวัดนี่บ่เจ้าโอ้นโดยโดยอันบ้านเมืองเนอู่ใช้นเนาะบ้านเนอยู่ี่นอยู่นดูวัดนาเวียนเพิ่นเลยเที่ยวไปไปมาๆเนาะเห็นด้นะเด้โอ้ที่มาอาศัยอยู่นถ้ามว่าเพินอยู่ใชอาอมาแต่นาเวียนโอ้ เพิ่นเพิ่นอันมาใส่อยู่นี่เนาะใครอยู่ดอกซ์อ่ะอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละอยู่น้ำโดยโดยเห็น่นย่างก็ได้ชื่อหน้าไม่เพิ่นเพื่ออะไรใครย่อยชงชื่มเมย์วะโอ้ยนี่น้องเลยเพิ่นเพิ่นกานี่อยู่บ่เพิ่นชื่อกินชื่ออยากก็ได้อยู่บ่เพิ่นจักอยู่บ่เงินคำ โอ้ไม่ต้องากินน้ำบาดน้ำบ้านน่ได้เนาะ<ส>อ่าโดยโดยโดยโอ่าพี่น้องเลยโอ้เดี๋ยวก็อดปัโดยเ้ยยเพิ่นเก็บมาเฮ็ดแง่งหนี้ทามแล้วกันแล้วแวอยากอันนี้น้อยหนึ่งเนาะอยากลงหนาลงหลังอยู่พี่น้องเลยอ่าเก็บไปรอไปดังไปบาโอ้<ส>โอ<ส>อเ<ส>ออเออเออ นางไฟโอ้อันนี้จักเราเป็นยังอันนี้เนาะโอ้เป็นนางเลยลูกคือนางอะไรโอ้กระบาบเราเป็นนางเลยใครจะรอกมาอยู่น้ำยาอะไรเนาะอ่ามียังกงนั่นอยู่อ่ามายุวัฒอยู่พุ่นกับปอยู่วัดบ่พอเท้าโอ้อ่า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 เดี๋ยวเอาเงินติดกระเป๋าให้ไว้ให้แล้วกันผมเปนพี่น้องเลย นักเสพคนนักเสอเจ้าอยากเด้อพัวเถ่าเด้ออยากกินยังกะเอาไปซื้อเอาอยู่ข้างนอกแทนละโดยโอ้ยนังย่างมาตากเด็ดป้าตัวห่อนก็ะห่อนโดยยางเนาะอ่หอยยิ้มปูเราไม่ใช่หุ่นแหลกไปซ่ไปหาพักพอนเด้อพัวเถ่าเด้อโดยโดยโดยฮาสิี้คอคับก่อน พอดีเลยอยู่ลำยาพอดีแหล,และเนาะวัดยังก่อ,อนญาณิวัดพระบาทวัดพระบาทโอ้เมืองอันอน่ะนครพิงบ่แหลมนครพิงโอ้พี่น้องเลยอ่าแขวงสารวัตรเนาะ <laughs> ไปเรื่อยๆพ <laughs> ี่น<ๆ>้องเลอากระโอ้โ <laughs> ดยโดยโดยเออเอากระสั่นขนา้าน้อยขตัวลาเลยญาเด้อของมาแต่ไฉหล่ะมาแต่สวัสดก็ิดเคยมาเห็นลุงเพลินก็ได้น่ะอย่างในทิมท่างก็ไรต้ตววนนะน่ะ <laughs> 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 ไ <c oughs> ปพอเท้าไปพักพรนสายบันี้เอากลับก่อนเด้อบันี้เด้อเปิดชิฮอดบ้านไกลๆ <c oughs> ใครยีรอกอยู่น้ำยาพอนเลยปลอดภัยระบาดนีโด่โดยโดยไปพ่อแม่พี่น้องเลยเอากะ <c oughs> ขอตัวเดินทางกลับก่อนบันทิ้พ่อแม่พี่น้องเลยูจานลาวเฮาคนนั่งนลำลาวกินนี่เนาลเลาวแบบ ลงหน้าลงหลังเนี่ยโดยโดยโดยอ่ะบอราหนิดใม่เนี่ยอันน่ะผู้เท่าเนาะพี่น้องว่าง่ายกูเท่าแปดที่ปลายแล้วเ้าก็จะลุงหน้าลุงหลังอยู่สักหน่อยแหละคือคือจากมาอยู่วัดเนาะออืว่าลูกเจ็ดคนบ่โดยเพื่อนมาลูกเจ็ดคนต่มันมันนี่เท่ากับว่าบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นขุมมากส่วนตัวละบางที่เราอาชีพมักแบบนี้เนาะ บางทีเพื่อนก็บะเตียงเคยถามมานี่ในเขตแบบนี้ไปฮอดเพื่อนฮอดซันลูกเต้าเพื่อนผัวอะไรพี่น้องไเพื่อนลูกเต้าเพื่อนก็บอกว่าบไวยถิ่มบ่ได้ปะให้มาอยู่แต่ว่าเพื่อนบ่อยากอยู่เองนะยันแบบว่าเราจะไปเองนะอีนีคือกันมีมีลายเนาะเขตียดแบบนี้ก็มีลายที่ออกมาอยู่แบบนี้สบายใจกับมีเนาะมันอยู่นอวัดนําวาหะนะมนดองเดี๋ยวกูีอนาคตบ่เตียงกะจะอยู่แบบนี้ก็บเาเอาอิลิบ่ลาวยบ่เตียงมักแบบสงบสง่ยมนะเท่าๆพูดเลย อืมแบบเท่ามันกระบบนชีวิตคนท้ามันกระโบนไหนนอนของเนาะไปอยู่แบบนี้ดีกว่าเงียบดีเช่อยู่ในหมัดน้ำบาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังไปอยู่ล็อกเขาก็มีงานมีอ่าภาระที่ต้องดูแลเนาะแต่ว่าพูนแหล่นักขดลูกเต้าใหญ่กะอยากอยู่แบบสงบสงบบนเตียงนะเนาะกะขัดกะขัดโดยไปบ้านนี้ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัานนี้โอ้ขอบใจเบาเล่าได้เลยเนาะโดยบัเป็นอย่างเนาะโดยกับมันบัานนี้มี พอดีได้ถ่ายคลิปแล้วก็บิมีของควันมอบให้เบาเล่าเลยมื้อนีของควันยังมอบอ, <c oughs> อ่ะมีเมย์เพิ่อนอยู่แซง<อ>ต่างประเทศอยู่ทั้งออสเตรเลียพ่นแหละเพิ่นฝากเงินมาให้เบาเล่าพอดีแล้วเบ<ด>าเล่าเอ้เจ้ามีโอกาสมานทำข่อยวันอนี้ก็ข่อยซิม,มอบให้เจ้าเลย<อ>มือนี้นเนาะ คนเลี้ยงเข่าว่าเราเลี้ยงเข่าเลี้ยงหน้ามอมให้ไส้ชวนโตอะไรเติมน้ำมันน้ำมันรถโดาโดยอ่าจำนวนหาเซนกี่บ่ละเออเนาะอ่าเดี๋ยวมาเตียงแป๊บนึงพี่น้องเลยอ่าไปหาหาเบุ้งซื้อก่อนเป็นส่งมาให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าซื้อคุณยัยใจดีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยอีทางประเทศออสเตรเลียผลแหละว่าสัตว์พี่น้องเลยอ่าพี่น้องเลยอ่ะโอเคอ่าซื้อเพื่อนแกแม่ทิน คัมมีเด้ออยู่ทางประเทศออสเตรเลียคนแหละโดยขาาให้มาเล่าขอบุญขอบุณท่อเนี้ขอขอบคุณทางเม่ินคัมมีหลายๆเด้ออยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะที่ฝากเงินมาให้ลูกซื้อเนื้ออยู่ได้กินแลวก็เติมน้ำมึงน้ำมันเนาะแต่ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งวามเจ็บยาชดัความไข่อยู่ที่นี่เด้อขอให้อยุมันคนยืนเนาะนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนบอกว่าเจ้าชีเหต ธุรกิจยังค no? no? ่าขารยังกับเขาประสบความสําเร็จตลอดปีตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะอันยูมันคนยืนเงยเนาะให้ลูกมหาแสนกับเขาให้กลับคืนไปหาเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเท่าพูด้อสาธุแต่กับขอบใจบ่าวเตียงคนหลายๆที่มอบให้เด้อบ่าวเตียงเด้อเลยเอ่อเอฟซีปัตสุกุสกคนติดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเนาะถูกด้วยไปครับปันนี่เนลยครับปันนี่เนาะพี่น้องเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยมาเตียงกระสิขอตัวเดินทางกลับก่อนมาหน้ยิ่งอยู่แข่งสลวรัตนพ,พี่น้องเลยป้าที่โทเนาะอ่าตอนนี้กับเวลาห้าโมงสิบแปดเอซ่าวแปดนาทีตีเจ้ห้าโมงครึง่งพ่อแม่พี่น้องเลยป้าเผื่อหอดบัตรมันเป็นชีพชีวิตโมงหัวนะพี่น้องเนาะไปบาเตียงกระขอตัวเดินทางก่อนนะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆทั้งแม่ทินคัมมี<อ>มืาอนอี้เนาะเป็นฝากเงินมาให้ทา้งมาเตียง นี่แล้วก็บบอลล่าวเน่เนาะก็ขอให้ทางเมย์เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮ้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราจจากโรคภัยไข้เจ็บสปมปวงเด้อเนาะเมย์บวชเสร็ธุรกิจการงานยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในนาทีการงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะทั้ทงเมย์วัชระคูขข่จุคนเนาะอยู่ทางต่าง,างประเทศก็ได้เอาสำหรับเมื่อนี้มาเตียงก็ได้มาส่งลุงเพิ่นฮอดวัดฮอดว่ดาเป็นที่เรียบร้อยก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนทำไมพี่น้องเไย ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุทุกคนที่เข้ามาตติดามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บประค่าโฆษณาพี่น้องไอ้ส์สันดามอนี่เบอเตียงกับเบอา์เลาพกกล่วกาวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขุทุกคนพี่น้อง